สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map Find The Snack นั่นเองนะ Snack ก็คือขนม เชื่อว่าทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ก็ต้องเคยกินขนมใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นขนมอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าขนมแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองมาตามหาขนมกันดีกว่านะ ซึ่งใน map นี้เนี่ยมันจะมีขนมให้เราตามหาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชนิด มาดูกันว่าจะมีปูไทย มีโปเตโต้ มีเบนโตะ <laughs> ที่มันขายอยู่ในเซเว่นไหม อะไรทุกคนเดี๋ยวเรามาตามหาขนมกันใน map นี้กันดีกว่านะคำเตือนถ้าเกิดคุณกำลังดูคลิปนี้ในระหว่างที่คุณหิว คุณอาจจะท้องร้องได้ ขนมชิ้นแรกที่เราเจอนั่นคือแทนเทเดนโดริโทสนั่นเองนะ ซึ่งเป็นขนมที่โด่งดังมากๆใน Roblox ด้วย เราก็ทำการเก็บไปเลย เก็บสิอ่าเรียบร้อยเก็บแล้วทุกคน ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเราหาขนมอันไหนเจอแล้วบ้าง ก็ให้เรามาคลิกตรงรูปแผนที่ตรงนี้นะ เนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยว่าเราเจอขนมอะไรแล้วบ้าง และแน่นอนเราเจอโดริโทสไป ซึ่งเป็นขนมแบบหาง่ายสุดๆ พอเลื่อนลงมาเรื่อยๆ เราก็เจอกับขนมที่หายากสุดๆ เช่นกัน อุ้ยมีป๊อกกี้ด้วยอะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีปูไทยไหม ปูปูปูไทย ตัวเมใหญ่ไม่โต แล้วตอนนี้เราก็หาได้หนึ่งอันแล้ว อันนี้ขนมปะเนี่ย ใช่ขนมหรือเปล่า เอ้า ทุกคน มันคือขนมหรือว่าสิ่งนี้มันคือขนมนะ มันน่าจะเป็นขนมของต่างชาตินี่แหละ คิดว่าน่าจะเป็นแครกเกอร์อะตอนนี้เราก็หาขนมได้สองอันเอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้อะไรขนมปะเนี่ย น่าใช่นะ เฟิบมาดูกัน ใช่ไหม ใช่ทุกคน มันคือขนมสาหร่ายทะเลของแอนนี่ชุน งั้นเดี๋ยวขอหาขนมบริเวณตึกสีแดงตรงนี้ให้ครบก่อนแล้วกันเนาะ หาเป็นโซนๆไป แล้วคราวนี้พอเราเดินมาเราก็เจอขนมอยู่ในนี้ ในถังขยะหรือเปล่า มันคือ อบเชยป๊อปทาร์ต โอ้โหเดี๋ยวนะ มันเป็นขนมที่เราไม่เคยรู้จักเลย แล้วคราวนี้เราเดินมาตรงนี้ ตรงหลังตึกเนี่ย เราก็เจอกับขนม เด็กแพทเปรี้ยว อ๋อ เป็นเยลลี่ อันนี้เป็นเยลลี่ทุกคน ใครเคยกินบ้าง เดี๋ยวเราลองแบบว่าไต่ขึ้นไปหาด้านบนตรงนี้บ้างดีกว่า บนตึกน่าจะมีนะ พี่นิวว่ามีนั่นไง เจอแล้วมันคือ มันคือ อ้าว อะไรอะ โยเพรตโยเกิร์ตโกเกิร์ตอะไรสักอย่างนี่แหละ ดูจากรูปมันเนี่ย มันน่าจะเป็นขนมอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปหาด้านล่างกันต่อดีกว่า มันมีอีกไหมนะตรงฝั่งนี้ เอ้ย ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ใช่ไหม คือ เฮ้ย ขนมดูน่ากินน่ะ อุ้ย คัพเค้กแม่บ้านเนี่ยมันเขียนว่าคัพเค้กแม่บ้าน แต่มันดูเป็นขนมที่น่ากินนะ กับคัพเค้กแม่บ้าน บนโต๊ะก็มี นี่บนโต๊ะถ้าเกิดไม่สังเกตแทบไม่เห็นเลย มันคือฮาริโบ อุ้ยนี่คือเยลลี่ เยลลี่ฮาริโบอ่ะ จะบอกว่าเมืองไทยก็มีนะ จะสังเกตว่าถ้าเกิดขนมไหนที่เราเก็บไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราไปเดินเหยียบเนี่ย มันก็ดังตืดๆแบบนี้ทุกคนเห็นไหมตืดๆตืดๆเหมือนกับว่าเราเก็บไปแล้วนะ เนี่ยเมื่อกี้พี่นิวเห็นอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะเนี่ยเห็นจริงๆ เราต้องกระโดดขึ้นมาเอา ตรงไหนวะฟึบนี่ไง อันนี้คืออะไร มันคือ บิสกิตอาหารเช้าเบลวิต้า ก็เป็นขนมที่ไม่เคยกินเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็มีแปะตรงกำแพงนั่นคือ อะไรเนี่ยขนมบุญจาก็อาจจะเป็นยี่ห้อบุญจาหรือเปล่ารู้สึกว่าตอนนี้เราเริ่มมาหาตรงภูเขาแล้วทุกคนนี่ตอนนี้เราเริ่มขึ้นเขามาหาขนมแล้วเฮ้ยอันนี้มันเห็นอันนึงหรือว่าต้องไต่ด้านหลังฟึบเฮ้ยมาแล้วมาแล้วต้องไต่ด้านหลังฟึบลงลงไปลงไปนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันคือโอเมนทอสโอ้จะบอกว่าเมนทอสนี่คือใครเคยกินบ้างพี่นิวเคยกินอยู่แล้วนะชอบกินมากเมนทอสที่มันแบบว่าพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะเย็นๆปากนะรู้สึกว่าเมนทอสเนี่ยเป็นระดับหายากแบบโหดร้ายเนี่ยมันเขียนว่าโหดร้ายอ่านี่ไงอยู่ตรงด้านหน้าเรามาลุ้นกันว่าใช่ปูไทยไหมปูไทยหรือเปล่าไม่ใช่มันคือพาเลต้าพายาโซอะไรก็ไม่รู้อะแล้วตอนนี้เราก็กำลังเลาะภูเขาในการตามหาต่อไปแต่ว่าสายตาพี่นิวเหลือบไปเห็นอันนึงมันอยู่บนถนนแล้วมันก็อยู่ตรงกรวยจราจรนั่นคือขนม ซัน ซันซันชิปและตรงนี้ก็มีอีกอันนึงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรมาลุ้นกันว่ามันคือขนม อ่าถั่วมรกตเอ๊ะอันนี้เหมือนจะเคยเห็นนะแต่ก็ไม่เคยกินเดี๋ยวตอนนี้เราเลิกขึ้นเขาก่อนดีกว่าเรามาดูตรงนี้ดีกว่าทุกคนนี่เราข้ามฟากมาดูตรงนี้ซึ่งจะเป็นตึกที่เรียงกันอยู่เต็มไปหมดมาดูกันว่าในฝั่งนี้จะมีขนมอะไรไหมรู้สึกว่าตอนนี้พี่นิวเจอสิบสี่ขนมแล้วนะอันนี้คือคืออะไร ซาบะฮัมมัดกับเบสเซลก็ไม่เคยกินอยู่ดีเฮ้ยตรงนี้ก็มีตรงประตูมันคืออะไรอะ มะนาวฮูเบิร์ตโอ้โหน่าจะเป็นน้ำมะนาวนะทุกคนเอ๊ะตรงประตูนี้ก็มีอีกมันคือ โทริล่าชิปอ่ะอันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งนะแต่ก็ไม่เคยกินไงแล้วมันก็มีตรงประตูอีกอันนี้คือคืออะไรอะ หุบเขาธรรมชาติน่าจะเป็นชื่อแบรนด์ขนมนะทุกคนแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือขนมอะไรเพิ่งสังเกตว่ามันมีขนมอะไรตรงนี้ตรงนี้อีกอ่ามันคืออะไรอะมันคือคล้ายๆโอ้ มันคือไอเนี่ยเขาเรียกอาหารเช้าซีเรียลอ่ะเฮ้ยจะบอกว่ายี่ห้อนี้พี่นิวเคยเห็นนะแต่ก็นั่นแหละไม่เคยกินแล้วเรามาตรงนี้จะเห็นว่ามันมีขนมเล็กๆอยู่ตรงนี้ปูไทยไหมไม่น่าใช่มันคือขนมผักนั่นเองทุกคนขนมผักก็มาตอนนี้เราเจอขนมยี่สิบชนิดแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเจอแต่ขนมที่หาง่ายนะขนมหายากๆไปอยู่ไหนหมดขนมที่พี่นิวอยากเจอมากที่สุดนั่นคือป๊อกกี้นะทุกคนนะกับสนิเกอร์ซึ่งเป็นขนมที่พี่นิวชอบกินมากแต่ว่ามันเป็นขนมหายากไงเฮ้ยเหมือนกับว่าเรามาเจอขนมชนิดนี้โอ้โหขนมนี้คือแบบว่าทุกคนต้องเคยกินน่ะมันคือพริงเกิลเป็นมันฝรั่งกระป๋องพริงเกิลนะโอ้โหอันนี้คือแบบอร่อยมากแล้วตรงพื้นนี้ก็มีอีกมันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้คือโอ้โหยี่ห้อนี้คือแบบไม่รู้จักไม่เคยกินเลยตรงที่นั่งก็มีอีกอันนี้อะไรคล้ายๆเลเลยอะใช่ไหม โอ้อันนี้ก็เป็นแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตรงนี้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 อันนี้คืออะไร ฮะอ๋ออันนี้เอ้ยอันนี้ยี่ห้อนี้เคยกินเป็นช็อกโกแลตบาร์ยี่ห้อนี้เคยกินบนรถพยาบาลมีไหมเฟิร์ฟมาดูกันเฮ้ยมีคือคืออะไรอ่ะโอ้โหยี่ห้อนี้คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเขียนว่าป๊อปทาร์ตรู้สึกว่าขนมในแบบนี้มันก็ดูหาไม่ยากนะแต่ว่าอันที่หายากๆเราก็หาไม่เจอไงพอเดินมาตรงนี้เราก็เจออีกแล้วมันคือเดี๋ยวนะอ๋อ การผสมผสานเส้นทาง เฮ้ยเพิ่งสังเกตว่าพอเราเก็บขนมไปเรื่อยๆเนี่ยเงินเราแบบเพิ่มขึ้นมาเยอะมากทุกคนเราสามารถใช้เงินที่เราเก็บได้เอามาซื้ออะไรได้บ้างอะเออหลังจากที่กดดูในร้านค้าแล้วเนี่ยส่วนมากจะใช้ Robux ซื้อนะแล้วคราวนี้พี่นิวเพิ่งสังเกตว่ามันมีให้เรากดวิ่งด้วยโอ้โหเอ้เราก็เดินอยู่ซะนานเลยขนมตัวนี้อยู่ตรงกำแพงมันคือเมล็ดองุ่นรู้สึกว่าน่าจะเป็นเยลลี่องุ่นหรือเปล่าอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรอันนี้คือ กระต่ายเชดด้าของแอนนี่ <laughs> มันคือชื่อยี่ห้อทุกคนนะเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูด้านบนกันพี่นิวว่ามันต้องมีแหละบนตึกนี้มีไหมมีไหมมีไหมมีมันคือ ขนมหวานปลายเดือนกรกฎาคม ตอนนี้เราเจอขนมเพียงยี่สิบเก้าชนิดคิดว่าพี่นิวจะหาครบไหมเฮ้ยอันนี้มีอันนี้คือ เอ่อไม่อ๋อจะบอกว่าขนมนี้เนี่ยคือป๊อปคอร์นนะที่แบบว่าเอาไปเวฟในไมโครเวฟอะตรงนี้มีไหมเฮ้ยตรงนี้คืออันนี้คืออะไรตรงที่นั่ง นูเทลล่าอุ้ยเราเจอนูเทลล่าแล้วจะบอกว่านูเทลล่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าหลายๆคนชอบกินนะเฮ้ยแล้วคราวนี้พี่นิวเจอนี้บนตึกบนตึกกระโดดขึ้นไปได้ไหมนี่ไงเจอบนตึกอันนึงมันคืออะไรไม่รู้น่ะจะกระโดดไปเอาไงอะฮึบ โดนไหมเนี่ยโอ้ยโดนมันคือคาราเมลมันคือแบบว่าเป็นแบบช็อกโกแลตคาราเมลอะเฮ้ยตรงนี้ก็มี มันคืออะไรก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าตรงนี้ก็มีขนมนะเหมือนเป็นเฮ้ย เอ็ม แอนด์ เอ็ม ป่ะอ้าวใช่ทุกคน เอ็ม แอนด์ เอ็ม จะบอกว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนี่ยเป็นระดับโหดร้ายหรือว่าหายากนะพอๆกับเมนทอสเลยเดี๋ยวเราแบบว่าลองเดินเข้าไปลึกๆดีกว่านะทุกคนนะอันนี้เราเอาไปหรือยังเนี่ยเฮ้ยอะไรอะเฟรนช์ฟรายแมคโดนัลล์เหรอใช่ไหมใช่เฟรนช์ฟรายแมคโดนัลล์ก็มานะเป็นแบบหาง่ายสุดๆเราสามารถลงท่อได้ไหมเออเฮ้ยลงไปในท่อได้ทุกคนมันคือ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเขียนว่าแอนนี่โฮมกุน snack สักอย่างไม่เคยกินนะนี่คือเราอยู่ในท่อน้ำนะถ้าเกิดใครเคยกินขนมอะไรก็บอกด้วยนะเอ้ยอันนี้คืออะไรมาดูซิ อ่าขนมเบเกอรี่ของบาลาล่าอันนี้ก็ไม่เคยกินนะรู้สึกว่าตรงท่อน้ำนี่ขนมเยอะมากอันนี้คือ อะไรก็ไม่รู้สตาร์เบอร์ตอนนี้เราเจอขนมสามสิบเก้าชนิดอันนี้คือโอ้ลูกบอลพลังงานเด้งโอ้โหจะบอกว่าชอบความแปลไทยจริงๆนะและคราวนี้เราก็เดินมาเจออันนี้มันคือ อะไรก็ไม่รู้โยเกิร์ตสีฟ้าอ๋ออันนี้เป็นโยเกิร์ตนะทุกคนก็อย่างที่บอกนะส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นขนมแบรนด์ต่างชาติแล้วคราวนี้เราก็วนในท่อน้ำจนสุดแล้วนะอันนี้คือเราหาไปแล้วเนี่ยเราหาไปแล้วแล้วเราจะออกไปจากท่อน้ำได้อย่างไรหรือยังไงเราต้องกระโดดขึ้นไปตรงนี้เหรอลองกระโดดดูนะ ฮึบอ่าพอเรากระโดดขึ้นมามันก็ขึ้นมาเลยเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีอะไรอะเดี๋ยวนะชีโต๊ดชีโต๊ดเอ้ยชีโต๊ดพี่นิวว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยกินแน่นอนชีโต๊ดนะตรงรถนี้ก็มีอีกคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวนะมันคืออ่าโทสตี้โทสอันนี้ก็ไม่เคยกินนะดูเหมือนกับว่าบนตึกสีเขียวนี้มีขนมมันคือขนม ช็อกโกแลตเอ้ยช็อกโกแลตลินมันเป็นยี่ห้อลินดอร์จะบอกว่าใครเคยกินช็อกโกแลตยี่ห้อนี้คืออร่อยมากบนตึกสีแดงนี้ก็มีนะทุกคนนะรู้สึกว่ามันจะอยู่ตรงป้ายโฆษณา Roblox นะมันคืออะไรก็ไม่รู้ กุชเชอร์กุชเชอร์อะไรอ่ะอ่ะตรงนี้ก็มีมันคือฟึบ ชิปกี้ยี่ห้อกาต้มน้ำโอเคแปลไทยได้แบบสุดติ่งมากเดี๋ยวนะอันเนี้ยมันสามารถเดินทะลุเข้าไปได้ไหมมาดูกันฟึบเฮ้ยเดินทะลุเข้ามาได้แล้วเราก็เจอกับ พับเบเกอรี่โปรตีนคุกกี้อุ้ยรู้สึกว่าเป็นแบบเป็นแบบตำนานนะทุกคนนะเนี่ยเป็นแบบตำนานเลยนะคือแบบระดับหายากสุดๆอะบนรถนี้บนรถนี้มีมีมันคืออะไรมันคือชีสกรอบโอ้โหชื่อชีสกรอบกระซิบเมื่อกี้นี้เราไปเข้าอุโมงค์ฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาเข้าอุโมงค์ฝั่งนี้บ้างดูซิว่าเข้าได้ไหมเฮ้ยเข้ามาได้แล้วเราก็มาเจอกับกับ เฮ้ยหมากฝรั่งยี่ห้อนี้ทรีเดนพี่นิวว่าต้องเคยกินแน่ๆนะเป็นหมากฝรั่งยี่ห้อทรีเดนทุกคนพี่นิวว่าพี่นิวเดินผ่านขนมที่พี่นิวอยากเจอที่สุดเราเจอป๊อกกี้แล้วโอ้โหป๊อกกี้ในที่สุดบอกเลยนะว่าป๊อกกี้เนี่ยเป็นระดับตำนานเลยนะในแบบนี้ในที่สุดก็เจอขนมที่เราชอบที่สุดแล้วนั่นคือป๊อกกี้โอ้มาแอบอยู่ตรงมุมตึกนี่เองเฮ้ยอันนี้อะไรเจออีกแล้วโอ้ยมีป๊อกกี้แบบสตรอเบอรี่ด้วยแต่ว่าเป็นแบบหาง่ายนะ อ้าวจะบอกว่าตรงนี้มีชีโต้ทุกคนเนี่ยตรงหลังกระบะที่มันมีแบบเป็นไฟไฟไม่ไหม้เนี่ยมีชีโต้ซ่อนอยู่นะทุกคนนะด้วยความที่มันมีไฟบังแล้วก็เลยแบบมองไม่เห็นเอาแหละจะบอกว่าในคลิปนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำการตามหาขนมที่จริงอ่ะมันมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าชนิดก็แอบเสียดายเหมือนกันที่ไม่มีปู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 ไทย <laughs> ไม่มีปูไทยเสียดายเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันถ้าเกิดใครอยากมาลองตามหาขนมที่ตัวเองชอบก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะกับแบบนี้สนุกมากคิดว่า map เนี่ยน่าจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะเอาขนมใหม่ๆเข้ามาไม่แน่นะอาจจะมีการอัปเดตขนมไทยเข้าไปก็ได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆตรงนี้เราเอาไปหรือยังอุ้ยเอาตกตกโอ้โหยังโอ้โหมีเมล็ดทานตะวันด้วยถ้าเกิดใครชอบแทะเมล็ดทานตะวันน่าจะถูกใจนะอันนี้คืออะไรกลมๆโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ละยี่ห้อคือแบบเราก็ไม่เคยกินเด้